สวัสดีนะครับ วันนี้อาตมา2คลิปละตอนแรกกำลังคิดอยู่ว่าจะ predict พรุ่งนี้ไปเลยไหมเพราะว่าพรุ่งนี้สำคัญอยู่เป็น elim นะครับ แต่คิดไปแล้วไม่เอาแล้วกันนะครับแยกคลิปเหมือนเดิมมาละนะเดี๋ยวคนดูจะงงอีก เพราะงั้นแล้วตอนนี้พูดถึงสถานการณ์ดราม่าล่าสุดแล้วกันผมย้ำอีกรอบนะครับ ผมไม่ได้อยากมานั่งทำคลิปพวกนี้เพื่อทำคอนเทนต์หรือว่าอะไรนะเพราะว่าหนึ่งเลยคือผมเนี่ยคุยกับฝั่งที่เขาประสบปัญหาโดยตรงนะครับล่าสุดเนี่ยคุยกันเพราะว่าเขาเนี่ยก็มา follow Twitter ผมแล้วก็นั่นแหละแลกเปลี่ยนนู่นนี่นั่นอะไรกันคุยอะไรกันเยอะ กับ2เลยคือปัญหาพวกนี้นะครับคือปัญหาที่คนตาม scene ในการแข่ง Valorant ต้องรู้นะครับผมย้ำอีกรอบถ้าผมมานั่งทำคอนเทนต์อย่างเดียวคือ นั่งสรุปแบบเอาแซ่บๆกว่านี้เยอะแต่ผมมาพูดในฐานะเพื่ออยากจะ แจ้งในเรื่องนี้ให้ทราบว่ามันสำคัญมากครับ กับอนาคตในการแข่งขัน ก็มาเข้าเรื่องกันเลย เกี่ยวกับสถานการณ์ของ The MongolZ นะครับ ทีมนี้นะครับถ้าใครดูอีกเกมหนึ่งซึ่งแน่นอน CS ช่วงนี้ The MongolZ นะครับฝั่งของ CS เนี่ยค่อนข้างที่จะผลงานดีนะครับปีนี้ผลงานไล่ตีคู่กันมากับฝั่ง Gen.G ของ Valo เลยนะครับแล้วก็มีการแบบ tribute ให้กับโซโลนู่นนี่นั่นอะไรด้วยอันนั้นก็วาดไปซึ่งล่าสุดก็เหมือนตกรอบ IEM แล้วเนาะแต่จบ top 8 ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหน้าตาของฝั่งเอเชียได้อยู่ ทีนี้นะครับปัญหาคืออะไรกลับมาที่มองโก Valorant นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยผมสรุปในเพจสั้นๆแล้วถ้าใครจะอ่านถึงปัญหาก่อนหน้านี้นะครับคือ เขาเป็นทีมมองโกใช่ไหมมองโกเนี่ยถ้าพูดตามตรงนะครับประเทศเขาเนี่ยมันไม่ได้มี Valorant Challenger นะครับหรือพูดง่ายๆไม่ได้มี VCL แบบบ้านเราที่ก่อนหน้าที่จะเป็น Valorant C ใน Split 3เนี่ย ยังแยกเป็นประเทศประเทศอยู่เขาไม่มีแบบนั้นนะครับอย่างประเทศเล็กๆหรือว่าซีเล็กๆอื่นๆฮ่องกงไต้หวันเขาก็ต้องกรุ๊ปเป็น2โซนเข้าด้วยกันอะไรแบบนี้เนาะ แต่พอมาดูในสถานการณ์แบบนี้แล้วนะมองโกพอเขาไม่มีในเรื่องของ Challenger ของเขาเองเขาทำไงครับเขาก็ต้องไป เล่นผ่านระบบแบบอื่นเอาซึ่งล่าสุดมันมีระบบพรีเมียร์ เพราะงั้นแล้วบางคนอาจจะเริ่มสับสนนะครับว่าทำไมหลังๆทีมพรีเมียร์ในระดับที่อยู่แบบหัวพีระมิดแบบหัวจริงๆนะ แบบอยู่ยอดอะไรเงี้ยหลังๆมาพอไล่ๆดูแล้วนี่มัน line up ทีมแข่งชัดๆใช่ครับมันคือการเอาทีมแข่งหรือว่าสังกัดมาครอบมันแหละเนื่องจากว่า 1 ถ้าใน SEA เรารู้กันอยู่แล้วว่าเขายุบไปเป็น SEA ยุบจาก 5 ประเทศไปแบบนั้นเพราะงั้นแล้วไอ้พวกที่ไม่ได้อยู่บนๆของประเทศทำอะไรครับก็ต้องมาคัดผ่านพรีเมียร์ ซึ่งก็มากองกันอยู่ตรงนี้แหละ ซึ่งปัญหาตรงนี้ของ มองโกนะครับ ตอนแรกเขาบอกว่าไปลองในฮ่องกงไต้หวันแล้วเนาะแต่ไปดูในเรื่องของระบบ System Circuit อะไรพวกนี้มันไม่ work ถามว่ามันไม่ work ไงอ่ะขออนุญาตเปิดผ่านเพจตัวเองก่อน มันไม่ work เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีเคสของฝั่งของทีมโคบอลทีมโคบอลนะครับเขาเข้ามาตอน split 2แล้วระบบที่คัดผ่าน Premier มันเพิ่งมามีตอนระหว่าง split 1กับ split 2พูดง่ายๆคือขาดไป split 1เท่ากับว่าถ้าคุณไปแข่งตอนนี้เสียบตอนนี้ มันลุ้นขึ้น Ascension ไม่ได้เลยครับ เพราะว่าเนี่ยแต้มมันหายไป split หนึ่งเลย เอาอะไรมาลุ้นไม่มีทางครับเนี่ยครับโคบอลก็เจอสถานการณ์แบบเดียวกัน เขาจบ top three นะครับ ของ split 2แต่เนี่ยเขาลุ้นเข้า Ascension ไม่ได้ เพราะว่าเนี่ยเขาเพิ่งมาเข้าแข่งตอน split 2เนี่ยครับคือปัญหาเขามองว่าระบบในเรื่องของ circuit มันไม่แฟร์ซึ่งไม่แฟร์ไงก็ลองไปฟังในเรื่องของระบบ circuit ที่ผมแจ้งไว้ก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับในคลิปเก่าๆแล้ว ทีนี้เขาไปลองอะไรต่อ เขาไปลองในโซนญี่ปุ่นนะครับ เขาไปลองในโซนญี่ปุ่น ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอะไรแบบนี้ เนื่องจากว่าญี่ปุ่นไม่มีระบบของ circuit นะ แต่เนี่ยเขาให้คิดตั้งต้นไว้ก่อนว่า อ๋อ ไปแข่งญี่ปุ่นอะมันไม่ใช่ว่าจะดีนะ เพราะว่าอะไรครับ นี่ครับ ดูแผนที่ดีๆนะ มองโกเลีย และถ้าเอาเมืองหลวงอุลาบาตอร์นะครับ อันนี้คือทะเลทรายโกบี เนี่ย อันนี้คือทะเลทรายโกบี คือแบบทะเลทรายหมดเลย เนี่ยเมืองหลวงเขาอยู่ตรงนี้ ไอ้เขียวๆตรงเนี้ยนะ ข้ามไปโตเกียว คุณว่า ping มันเยอะไหม ถ้าคุณคิดว่ามันไม่เยอะ ลองลดขนาดแผนที่มานะครับ ลองลดขนาดแผนที่มา ถ้าคุณคิดว่าไม่เยอะ เนี่ย คุณลองดูในเรื่องของการติ๊ก map ดีๆนะ ขนาดครับ ขนาดเนี่ย พอๆกับ ไต้หวันเนี่ย ข้ามไปญี่ปุ่นเลยเนี่ย เล็กกว่านิดนึง หรือว่ามานิลาข้ามไปแข่งเนี่ยพอๆเลยนะ ping ไม่ใช่ธรรมดานะครับ มันไม่เหมือนของเราที่เนี่ยลงไปสิงคโปร์ปุ๊บอ่ะ30นะ เพราะงั้นแล้วเนี่ยติดปัญหาอีก แต่ท้ายที่สุดแล้ว เก่งพอครับ ชนะ Premier เนี่ย EP 8 A3 แล้วก็ EP 9 A1 อันนี้เป็น Invite Division แล้ว คือจะเป็นแบบพวกทีมเชิญ พวกตึงๆแล้ว พวกตึงๆแล้ว เพราะงั้นแล้วเนี่ย Each team the top 4 team into VCJ Split 3 Advanced Stage Phase 1 นะครับ ญี่ปุ่นเขามี Split 3 ของเขาอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่ง Riddle เนี่ย ก็ได้ไปแข่ง เพราะงั้นเราเริ่ม search จาก Riddle แล้วกัน Riddle ได้ไปแข่ง Split 3 นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยไอ Advanced ตรงโซนเนี่ย Advanced ตรงโซนเนี่ย มันควรจะเป็น สล็อตที่มันมาจากในเรื่องของการ Qualify Premier นี่ครับ เนี่ยมาจาก การ Qualify Premier ตรงนี้ เนี่ยเขามีphase 1 phase 2เนี่ยครับ ควรจะมาจากตรงนี้ อันนี้เป็นพวกที่จบบ๊วยของฝั่ง split 2ถ้าจะไม่ผิดนะครับ ทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ไหน ปัญหามันอยู่ที่อยู่ดีๆเขาถูกแจ้งมาว่า ขอโทษนะครับ มาแข่ง split 3ไม่ได้ เนื่องจากว่า ตามกฎของ Challenger แล้ว เขาขอนักแข่ง 3 ใน 5 คนของทีมหรือกฎส่วนมาก เป็นนักแข่งญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งตรงนี้คนอาจจะย้อนกลับไปว่า อ้าว แล้วตอนสกาตอนนั้น มาเข้า rulebook ในเรื่องของ Resident ครับ หรือผู้พำนักในญี่ปุ่น เพราะงั้นแล้วเนี่ยเขาผ่านตรงนั้นไม่ได้ ไม่ต้องไปย้อนเรื่องของ line-up สกาตอนนั้นที่คนบ่นว่ามีต่างประเทศเยอะ เนี่ยครับ มันมาเข้า gap ตรงกฎนี้ ทีเนี้ยนะเขา stun ไปแล้ว เนี่ย ฮ่องกงไต้หวัน ญี่ปุ่นมีกฎ3ต่อ5นี่คือสิ่งที่เขาจะพอยตามมา นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าถ้าย้อนไปในเคสของ โคบอลเขาแข่งฮ่องกงไต้หวัน และ ฝั่งของโคบอลตามไม่ทันนะ ฝั่งของโคบอลย้ำมาว่าเนี่ยตอนเคสตอนเนี้ย และตอน split 2ตอนเนี้ย เขาก็ได้รับแจ้งมานี่ว่า เนี่ยโซนนี้ฮ่องกงไต้หวัน เขาก็มีกฎ3ต่อ5นะ และถ้าไล่ดูทุก line-up เนี่ย ไม่นับทีมนี้ ไม่นับ โคบอลทีมเดียวที่เป็นมองโกล้วนเนี่ย ไม่ไต้หวันล้วนก็เป็นฮ่องกงล้วนหมดครับออฟลิเวียนฟอร์ดเป็นฮ่องกงล้วน และตอนนี้ขึ้นเอเซนชันไปแล้วนั่นแหละ เนี่ยมันไม่มีทีมไหนที่ break the rule เลย มันมีทีมนี้ ที่ไม่ใช่ฮ่องกงไต้หวันทีมเดียว แต่เขายังให้แข่งเพราะงั้นแล้วเขาเลยสงสัยว่า อ้าว แล้วทำไมผมถึงแข่งไม่ได้ ในเมื่ออีกอันหนึ่งมี rulebook ชัดเจนเหมือนกันว่าต้อง3ต่อ5แต่เขาแข่งได้และแข่งจนจบ split ด้วย ถึงแม้จะจบแค่ top three ถึงแม้จะไม่ได้ขึ้น Ascension ก็ตาม แต่ทำไมเขาถึงปล่อยแข่งมา และย้อนกลับไปญี่ปุ่น โอเค ถ้าเป็นในเรื่องของกฎ3ต่อ5เนี่ย ถ้าลองมาไล่ดูดีๆ มันมีไว้เพื่ออะไรครับ เพื่อคงไว้ซึ่ง เรื่องของ represent ของแบบทีมในประเทศนั้น อย่างเช่นทีมไทยอะไรแบบนี้แข่งในไทยมันก็ต้องมีนักแข่งส่วนมากในทีมอะไรแบบนี้ เป็นเรื่องปกติครับ แต่ปัญหาคือทำไมอีกอันหนึ่งปล่อยให้แข่งได้ทำไมอีกอันหนึ่งไม่ปล่อยให้แข่งเนี่ยครับ นี่คือสิ่งที่เขาสงสัย เพราะงั้นแล้วล่าสุด situation ล่าสุดของ โคบอล มันเลยเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา เนี่ยมันเลยเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา ตอนนี้ครับ คือ currently stand นะครับ คือความเข้าใจล่าสุดนะ officially support Challenger League for Mongolia is ตุรเกีย มองโกอยู่ division แบบพ้นแบบ Challenger ไปแล้วนะครับ นี่คือมองโกตัวย่อ MN นะครับ ขึ้นไปเป็นระดับ Challenger กลับกลายเป็นว่าไปอยู่กับตุรเคีย และหลังจากนั้นไปลุ้นขึ้นฝั่ง EMEA เฮ้ย ยังไงอ่ะ เพราะถ้าคุณมาดูภูมิรัฐศาสตร์คุณดูครับ คุณดูนะ นี่คือเมืองที่ตั้งของการแข่งแฟรนไชส์อ่ะเอาสีแดงแล้วกัน ของการแข่งแฟรนไชส์ EMEA นี่ อุลันบาตอร์เมืองหลวงมองโกเลียอยู่นี่ เมืองหลัก มันอยู่ฝั่งตะวันตกของตุรกีอยู่นี่ครับ ต้องข้ามไปตรงนี้ และคัดขึ้นเอเซนชันก็ต้องไปนี่ เป็นการจัดภูมิรัฐศาสตร์แบบไหนครับ คุณสงสัยหรือเปล่า เพราะตอนแรกเนี่ย EMEA มันกระจัดกระจายแบบที่ผมเคยแบ่งโซนให้ดูแล้ว ตรงเนี้ยคือหนักแล้วนะ นี่คือ EMEA ทั้งหมดครับ นี่ครับ คือ EMEA ทั้งหมดเลย เนี่ยครับ เนี่ยตัดโซน EMEA นี่คือทั้งหมดเลย คือนับตั้งแต่แอฟริกาเหนือมา โซนอ่าวตรงนี้ที่เป็นตะวันออกกลาง นับตุรเคียเข้าไปด้วย รัสเซียนิดหน่อย แต่เขาไม่มีโซนของตัวเอง เพราะงั้นแล้วเขาเลยกระจัดกระจายไป tier 2อื่นๆด้วย อิตาลีตอนนี้ก็ถูกยุบ โปรตุเกสก็ถูกยุบไปสเปน นี่ครับ นี่คือ EMEA ทั้งหมด และล่าสุดมีมองโกเลียแทรกมาอีก ซึ่งโอเค เขาไปผ่าน tier 2ตรงนี้ แต่เนี่ย ต้องข้ามทวีปครับ ต้องข้ามทวีป และปัญหาคืออะไร เนี่ยครับ เท่ากับว่าไอโซนเอเชียกลางตรงนี้ ภูมิรัฐศาสตร์ตรงนี้นับเป็นเอเชียกลางนะครับ และมองโกเลียทำไมถึงถูกโดดเดี่ยวในเรื่องของ scene Valorant อันนี้ต้องไล่ยาว แต่ปัญหาเลยคือ เนี่ย มันโดดไปโดดมาแบบเนี้ย เขาจะจัดการตัวเองไง ping เยอะเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ แต่ปัญหาเลยคือ แล้วจะแข่งได้หรือเปล่าล่ะ ถ้าเอาตามหลักความเป็นจริงอะเอาตามหลักความเป็นจริงมันแข่งไม่ได้ครับ 150 ใช่ไหม ถ้าไล่ตามความเป็นจริงอะทวีตล่าสุดของโค้ชนะครับ โค้ชเขาคือแอนดี้อาร์ดี้โทษทีอาร์ดี้นะครับอาร์ดี้เป็นสายโค้ช Gen.G Academy นะครับ เนี่ย Global Academy และตอนนี้ไปโค้ชให้กับ The MongolZ อยู่ ถ้าเอาข้อมูลจากคอนส์เมื่อกี้เนี่ย ล่าสุดเขามาฟอร์ผมนะถ้าเอาข้อมูลล่าสุดเขาบอกว่าคือทำ line up มาครึ่งปีแล้ว ถ้านับตั้งแต่กระบวนในเรื่องของChallenger อะไรต่างๆ Challenger มันเริ่มระหว่างตอน split 1ซึ่งก็ประมาณช่วงหลังเดือน 4 ไปต้นมาก็ประมาณ 4-5 เดือน เป็นปัญหาที่หนักอยู่อาร์ดี้เมื่อกี้เขาบอกว่าไง ping ล่าสุดปึ๊บมาคุยเรื่อง ping ล่าสุด บอกว่า 130 กว่านะครับ แต่เนี่ย คือปั่นป่วนไว้หมดนะครับ ปั่นป่วนไว้หมด เพราะงั้นแล้วตอนนี้เราเลยงงกันว่า แล้วเขามีมาตรการในการรองรับในเรื่องของระบบพรีเมียร์ขึ้นไปสู่ระดับ Challenger ยังไง คือโอเคแล้วว่าของ SEA เนี้ย มันค่อนข้างที่จะมีระบบระเบียบกว่านิดหนึ่งมั้ง ซึ่งคนก็สงสัยอีก เพราะว่าล่าสุดคืออะไรรู้ไหม SEA Split 3 ครับ SEA Split 3 เนี่ยถ้าให้ดู ใช่ไหม Little กลับไปที่ Little อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ Ascension Pacific ดูผ่านทีมพวกนี้นะเพราะว่าทีมพวกนี้ก็จะได้ไปแข่ง SEA Split 3 เขามีตัวแทน นี่ มีตัวแทนเข้ามาเฉยเลย มีตัวแทนฝั่งมองโกเลียเข้ามาเฉยเลย ซึ่งถ้าพูดตามตรงถ้าไม่แข่งแลน ก็ ping ข้ามกัน ไว้วอดอีกนะครับ เนี่ยคุณดู ก็ต้องข้ามมาแบบนี้อีก และคุณดูนะกลุ่มของ Challenger C ครับ 1 2 3 อันนี้โซนเดียวกัน อินโด 4 5 และแน่นอน ฮ่องกงไต้หวัน 6 และเจ้านี่ข้ามมาอีก ต้องแข่งแลนเท่านั้นครับ ไม่มีทางเลือกอื่นเลย นั่นแหละครับ ขนาดระบบของ SEA เนี่ยมันยังดูสเปซสปะเลย แต่ที่อื่นเขาจัดการยังไงใช่ไหม ถ้าเป็นที่อเมริกาหรือว่า NA ระบบนะครับ ค่อนข้างที่จะเคลียร์ง่ายหน่อย อย่างเช่น ย้อนไปดูก่อนที่จะเข้า Split 2 ของอเมริกานะครับ อเมริกาเนี่ย ถ้าย้อนดูในส่วนของแผนที่ตรงโซนนี้ เขาจะมี West กับ East นะครับ East ดูง่ายๆนะครับ เอาแกนนิวยอร์กเป็นแกนหลัก แต่ เอ้ยEast นะครับ ส่วน West นะครับ West คือแคลิฟอร์เนียนะครับ เอาอันนี้เป็นแกนหลักนะ สองเมืองนี้เป็นแกนหลักนะครับ เพราะว่าเป็นเมืองมหานครที่ใหญ่ที่สุดของชายฝั่งแต่ละชายฝั่งเขามี East Coast West Coast แล้วคนน่าจะคุ้นสำเนียงนี้อยู่ของอเมริกันนะ เนี่ยบลินผ่านไป US East ตัว Resonate ผ่านมา US West นะ แล้วก็ไปคัดอ๋อ เนี่ยครับ ไปคัดอ๋อจนสุดท้ายเนี่ยมันกรองเข้ามาได้ เนี่ยมันกรองเข้ามาได้หมด ได้ทั้ง East ได้ทั้ง West มาคนละทีม เอ้ย bracket ละทีม แต่สุดท้ายแล้ว The Glazer เนี่ย พอมาคัดไประบบเลื่อนชั้นตกชั้น The Glazer ได้อยู่ต่อ ในขณะที่ฝั่งบินเนี่ยได้ขึ้นมา แต่เนี่ยเขาแบ่งชัดเจนครับ คือ 1 คัดไประบบพรีเมียร์ และหลังจากนั้นเนี่ย คือมันจะเป็น overall ละ คือไปตัดเหลี่ยมกันเอาเอง ไปตัดเหลี่ยมกันเอาเอง ตัวแทน 4 4 ใช้ฝั่งละ 4 4 และหลังจากนั้นไปตัดเหลี่ยมกันเองกับทีมที่ถูกถีบมาให้ต้องเล่นเลื่อนชั้นตกชั้น ถ้าพวกนี้รอดก็รอด แต่เนี่ยถ้ามันมีแบบลินสอดแทรกขึ้นไปได้ ก็เนี่ยครับ ก็จะขึ้นไปแทนทีมในระดับ Challenger ที่ถูก ถีบลงมาให้ต้องเล่น ในระบบเลื่อนชั้นตกชั้นแบบนี้นะครับ ในขณะที่ยุโรปผมเคยอธิบายไปแล้ว แต่เปิดให้ดูคร่าวๆแล้วกัน ยุโรปเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า Valorant Regional Circuit พูดง่ายๆคือ Tier 3 ของเขา เป็นรายการ Tier 3 ของเขานะครับ ย่อมาจาก VRC นะครับ ไปเปิดดูคลิปที่ผมอธิบายก่อนหน้านี้ได้ ของระบบการแข่งแบบ EMEA ปีหน้า ต่อมาก็เป็น Challenger ของแต่ละโซนอีกที ซึ่งตอนนี้มี 7 โซนแล้วนะครับ และหลังจากนั้นค่อยแข่งเป็น Ascension และขึ้นไปแฟรนไชส์เท่านั้นเอง ประมาณนี้ เนาะ ซึ่งในเรื่องของการ manage ของแต่ละ split ของ Challenger EMEA ตอนนี้ 1 2 3 แต่ละปี split 1 split 2 และ split 3 ฝั่งของ ตะวันออกกลางเขาจะมาแข่งร่วมได้ก็ต่อเมื่อ 1 เป็นช่วง split 3 ครับ split 1 2 เขาจะไม่มาแข่งในเรื่องของรายการหลัก เนื่องจากว่าพอแบ่งแต่ละ split ครบได้แชมป์ top 1 top 2 อะไรแบบเนี้ย top 1 top 2 จะต้องมาแข่งเป็น Mini Master หรือแข่งเอาที่ 1 ของแต่ละ split จาก 7 โซนนี้ ซึ่งตีจากจำนวนทีมแล้วอาจจะเป็น 14 ทีม ในแต่ละ split ไม่งงเนาะ split 1 คัดมาจาก 7 โซน คัดมา 7 โซนอะไรแบบนี้ split 2คัดมา 7 โซน และหลังจากนั้นหาแชมป์ ส่วน split 3เอ้ย มันยังไม่รวมอาหรับเพราะงั้นเป็น 6 ก็ยังได้เป็นเลขคู่อยู่ดี แต่เนี่ย split 3 โซนนี้เขาถึงมาร่วมได้อะ โซนนี้เขาถึงมาจะมาร่วมได้ คือฝั่งของ North Africa และก็ Middle East เขาถึงจะมาร่วมได้ครับ นั่นแหละ ทีเนี้ย แล้วฝั่งของเอเชียที่มันไม่มีระบบรองรับแบบ Regional League Regional Circuit แบบนี้ คุณจะเสียระบบพรีเมียร์เข้ากับที่ไหนล่ะทำไมคุณถึง apply ให้เขาไปคัดในส่วนของญี่ปุ่นตั้งแต่แรก ถ้าในเมื่อคุณไม่ support ให้เขาเข้ามาแข่งในรายการหลัก และต่อมาไอโซนที่ support อ่ะผมไม่ว่าอะไรนะ แต่ปัญหาคือทำไมถึงห่างกันเป็นวาเหลือเกิน เพราะงั้นแล้วมันอยู่ที่การจัดการโซนเหมือนกัน คนที่มองว่าระบบพรีเมียร์ดีอ่ะคือมันก็มีส่วนดีอยู่แต่ ถึงจุดนี้คุณจะเห็นแล้วว่า ถ้าไม่ใช่ทีมระดับบนจริงๆเนี่ย มันมีโอกาสที่จะสเปซสปาอยู่ เพราะทีมระดับบนๆตอนนี้ครับ เป็นระดับสังกัดมาครอบแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็เป็น The MongolZ ผมรู้จักคนนี้ผ่านตอน ซ้อมปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นผมยังอยู่เซอร์เซียนั่นแหละ เขาจะไปอยู่ที่ไหน เขาจะยึดกับฝั่งไหน ฮ่องกงไต้หวันใช่ไหมอ่ะก็ต้อง apply rule ให้มันในนี้หน่อย ทำไมแบบ split 1ถึงยังไปไม่ได้ split 2อะไรแบบนี้ถึงได้ ซึ่งอาจจะเป็นในเรื่องของระบบการแข่งในตอนนั้นที่ยังไม่พร้อม แต่เอาไปแทรกระหว่างขั้น split อ้าว กูก็ไม่ได้ลุ้นขึ้น Ascension เขาไปที่อื่น ที่อื่นเขาก็บล็อกว่าแบบไม่ได้ ไม่มีญี่ปุ่นเลยอะไรแบบนี้ ไม่มีการ communicate กันตั้งแต่ต้นนะครับ ฝั่งของเขาเนี่ยคือต้องบอกว่าน่าเห็นใจตั้งแต่แรกครับ เพราะว่าเขาไม่มี tier 2ของเขาตั้งแต่เริ่มฝั่งของมองโกเลียนะครับ คือเขามีรายการแข่งอยู่เนี่ยครับ ชื่อรายการแข่งย่อๆว่า MVT นะครับ ก่อนที่จะมาเสียบเป็นระบบ Premier เพื่อที่จะคัดเข้าไปอยู่ใน Challenger ของประเทศอื่นน้องออกใช่ไหมเนี่ยครับเขามีในเรื่องของ tier การแข่งของเขาอยู่ ซึ่ง Organizer เป็นเมซ่าผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักช่องนี้อยู่นะครับ ส่วนสปอนเป็นเรื่องของเว็บ bet อะไรแบบนั้นก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ใช่จุดที่ค่ายเกมฝั่งนี้เขา apply กันอยู่แล้ว เรารู้กันดีนะ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นหลัก ประเด็นหลักคือคุณจะแก้ปัญหายังไง เพราะผมไล่ตัวอย่างให้ดูครบหมดแล้วนี่ครับ เมื่อกี้ NA เขาแบ่งเนี่ยครับ West East ครบจบนะตะวันตกตะวันออก ไปให้มันครบๆ หรือมองโกเลียเงี้ยจะแก้ไง จะไปฮ่องกงไต้หวันแล้วปรับเรื่องระบบ circuit ใหม่อะไรแบบนี้ ถ้าพวกนี้เข้ามาคุณต้องมีระบบรองรับที่ให้มันดูแฟร์ขึ้นสำหรับเขา หรือว่าเขาจะบายพาสกดไปเลยแบบนี้ก็ได้ ก็ต้องลองดูนะครับ เพราะถ้าคุณจงใจให้เขาไปเสียบเข้ากับพรีเมียร์ญี่ปุ่นแต่แรก ก็กลายเป็นว่า 1. คุณจงใจที่จะไม่แจ้งข้อมูลกับเขาตั้งแต่แรก แล้วคุณปล่อยให้เขาแข่งเขาเสียเวลาของเขานะครับ เขาเสียเวลาของเขา คุณอาจจะมองว่าเขาผิดก็ได้ว่าแบบเรามีกฎตั้งแต่แรก แต่เนี่ยมันก็ย้อนไปตรงเนี้ยว่า แล้วทำไมฮ่องกงไต้หวันถึงปล่อยให้ฝั่งนี้เขาแข่งได้ และผลงานดีด้วย เนี่ยครับมันไม่ใช่ว่าแบบเขามาแข่งเฉยๆ ผลงานเขาดีด้วยนะครับ เนี่ยจบที่3เนี่ยชัดเจน เขาไม่ได้มาแข่งเล่นๆ และล่าสุดมี Trinity แทรกเข้ามาอีกเนี่ย ก็ต้องแข่งเป็นระบบแลนจะได้ดูนิดหน่อยดังนั้นแล้วผมบอกเลยครับว่าการทำคลิปเนี่ยมาเล่าปัญหาเนี่ยผมไม่ได้จงใจที่ 1 มี agenda มาต่อต้านเรื่องระบบพรีเมียร์ระบบ tier 2 tier 3อะไรอย่างนั้นนะผมอยากให้ทุกคนเห็นปัญหาไว้ว่าตอนเนี้ยในเรื่องของการ sync ระบบการแข่งอะไรต่างๆ เข้าด้วยกัน tier 2 tier 3ระบบพรีเมียร์อะไรพวกเนี้ยคุณเป็นระบบระเบียบพอหรือยัง คุณเป็นระบบระเบียบพอหรือยัง ในการที่คุณจะใช้ระบบแบบนี้คือโอเคแล้วว่าในการจัด division อะไรในเกมต่างๆอ่ะมันไม่ผิด แต่มันผิดตรงที่เขาได้ผลงานดีแล้ว คุณจะ apply เขาเข้าไปหรือเปล่า เพราะกลายเป็นว่าถ้าอยู่ดีๆคุณมาใช้กฎแบบนี้มาบล็อกไม่ apply เขาเข้าไป ก็กลายว่าเขาเสียเวลาเปล่าดิเขาเสียเวลาเปล่า เพราะถ้าเอาในเรื่องของโซนยืนพื้น ประเทศเขาก็ไม่มี แล้วทำไงจะแก้ด้วยเรื่องของการใช้เซิร์ฟเวอร์กลางนี่เหรอหรือการสร้าง เนี่ย การสร้าง region ใหม่ทำเป็นเอเชียกลางบวกมองโกเลีย เพราะอย่าลืมนะครับ ปัจจุบันนะครับ ฝั่งของ Ascension บ้านเราอย่างเนี้ย ฝั่งของ Ascension บ้านเรานะครับ ก็มีทีมที่ใช้นักแข่งคาซัคสถานนะ ใช้คาซัคสถาน 2 คนเนี่ยครับดอซ่าหรือดอทไนกับศูนย์ตานคาซัคสถานอยู่ตรงไหนอะ นี่ครับอยู่นี่ แข่งเอเชียใต้ เอเชียใต้เขาอยู่นี่ครับ เนี่ยข้ามโลกอีก ข้ามโลกอีกเหมือนกัน และตอนแรกจะไปแข่งญี่ปุ่น Ascension ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยก็ต้อง move มาอินโด ผมยังไม่ต้องวนกลับไปพูดเรื่อง Ascension เลยครับ เนี่ยปัญหาเยอะ ต้องเข้าใจในเรื่องของ value การพูดแบบนี้นะครับ คือพูดให้เพื่อที่จะรับรู้ว่ามีปัญหาอยู่และคุณต้องแก้ครับ ไม่ใช่มาก่อดราม่า นะ จุดนี้ผมย้ำเลย ผมไม่ได้มานั่งก่อดราม่าอะไร เพราะอย่าลืมว่าในเรื่องของการ apply เล่นอะไรแบบเนี้ย ยังไม่รวมในเรื่องของ ระดับการเล่นแบบอื่น เนี่ยคุณว่า tier 2แย่แล้วใช่ไหม ผมบอกเลย ถ้าย้อนไปจนถึงฝั่งที่จะดึง value เล่นจากฝั่งของ Game Changer ก็เหมือนตอนเนี้ย Game Changer เขาก็ไม่มีที่ยึดเหนี่ยวเหมือนกัน ปีเนี้ยเรื่อง broadcast อะไรพวกเนี้ยโดนโปรโมทน้อยมากนะครับ หรืออย่างระบบ apply เข้าไปแข่งในระดับ Challenger โอเคว่าเขาต้องกองเยอะอะไรแบบเนี้ย แต่เนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะผ่านระบบแบบไหนเข้าไปอีก อ่ะ อย่างอันเนี้ยเขาผ่านเข้าระบบ Premier ไป แล้วไปอยู่กับดัชหรือว่าสองโซนเยอรมันอะไรแบบเนี้ย อ่ะ มันก็เข้าร่องเข้ารอยอยู่ และนี่เป็นดิวิชั่น3ของเขาอีกที คัดขึ้นมาเป็นในเรื่องของ โปรโมทเนาะเลื่อนชั้นตกชั้น เพราะว่ามันมีในส่วนของเนี่ย regular season Project Fight Project Fight คือ VRC หรือว่า Regional Circuit เมื่อกี้ที่ผมบอก อันนี้คือ Tier 3เนี่ย ทำไมฝั่งยุโรปเขาถึง manage ในเรื่องของการใช้ Tier 3 1 กับ 2 คือระบบ Premier ที่มี Game Changer แทรกเข้ามาด้วย คือโอเคแหล้วว่ามันยังมีในเรื่องของอิตาลีกับโปรตุเกสที่โดนตัดโซนการเล่นไป แต่ในเรื่องของการ balance ในเรื่องของ scene การเล่นอะไรต่างๆ เขายังสามารถที่จะคงสถานะนี้ได้อยู่บ้างนะ ถึงแม้ว่าจะไม่เปรี้ยงเท่า NA ก็ตามที คืออย่างน้อยนักแข่งยังมี scene ให้เล่นนะครับ คุณนึกออกใช่ไหม เนี่ยคือ point หนึ่งที่ผมจะบอก ต้องกรองปัญหาให้ดีครับทำไมจุดหนึ่งเขาถึงทำได้ และทำไมจุดหนึ่งถึงมีปัญหา เพราะในเรื่องของความใหญ่ของทวีปเหรอ ถ้าถามว่ามันมีปัญหาในเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นในเรื่องของความใหญ่ของเนี่ยภูมิรัฐศาสตร์ ถามมันเกี่ยวไหมเกี่ยวนะครับ เพราะว่าถ้านับของจีนเขาเนี่ยเขาก็มี regional ของเขาเอง เพราะงั้นแล้วผมเลยเชื่อว่าบางคนก็เริ่มคิดแล้วเหมือนกัน อ่ะแล้วถ้าเอานี้มาเสียบเข้ากับระบบ tier 2จีนเลย จะเป็นยังไง อันก็ต้องไปแก้กันอีกทีครับ เพราะอย่าลืมว่าอีกเกมหนึ่งเขาก็ตัดแบ่งในเรื่องของ scene ของประเทศนี้เข้ากับ scene เอเชียนะ ฝั่งของจีนเขาก็มีคัดแบบจีนนึกออกใช่ไหมถ้าคนตามดูอีกเกมหนึ่งเขาจะคัดเป็นระบบแบบนี้บ่อยครั้งผมไม่ได้บอกว่าทุกครั้งแล้วกัน คือฝั่งของมองโกเขามาเชื่อมกับการคัดเป็นระบบเอเชีย ในขณะที่จีนเขามีโควต้าของเขาเองนี่แหละครับ คุณจะ manage ยังไง จะสร้าง tier 3มาไหม หรือ จะแบ่ง balance ระหว่าง tier 2กว่าๆเข้ากับระบบ Premier ไม่มีรายการ tier 3อันนี้ก็ว่าไปนะครับจะแก้ยังไง ลองดูนะครับลองดูเพราะผมเชื่อว่าไอ้ระบบ Premier อะไรแบบนี้ท้ายที่สุดมันยังมีจุดดีอยู่แต่ แข่งเสร็จแล้วไปไหนมันเหมือนกับคนที่อ่านหนังสือแล้วแบบมีคำถามตลอดว่ากูตายแล้วไปไหนวะเนี่ยครับเหมือนกันไปไหนล่ะแข่งเสร็จแล้วไปไหนได้แชมป์แล้วไปไหนขึ้น Division Challenger Division Challenger ประเทศอะไร ประเทศอะไรเอาให้มันชัวร์ทำไมปี นี้ แล้วก็ split ที่ผ่านมา เรามีทั้ง RDA ที่ขึ้นมาเลสิงคโปร์ได้แบบไม่มีปัญหา XO ขึ้นของไทยไม่มีปัญหา Riddle ขึ้นของญี่ปุ่นไม่มีปัญหาทีมนี้เขามาจากที่อื่น เพราะเขาเป็นโซนอื่นเหรอถึงมีปัญหา หรือแค่คุณไม่ต้อนรับเขาอันนี้ลองไปคิดกันดูนะครับ นี่เลยเป็นจุดที่ผมอยากจะมาแชร์กันว่าเนี่ย ถ้าคุณคิดว่า tier 2มันดีตอนนี้มันเกิดปัญหาแบบนี้อยู่ครับมันไม่ใช่ปัญหาแบบท้ายที่สุดแล้วมันโลกแตกอะไรหรอกแต่ถ้าคุณไล่ปัญหาดูดีๆจะพบว่าการแจ้งกฎที่ไม่เคลียร์กฎเหมือนกันทำไมการปฏิบัติมันต่างกัน และ ที่ยืนใน Valorant ของเขาจะไปอยู่ไหนทำไมต้องข้ามทวีปไปแบบนั้นมาตรงนี้ก็ไม่ได้แถมยังโดนตัดในเรื่องของข้อได้เปรียบเรื่อง ปิงตั้งแต่แรกอยู่แล้วอีกแต่เขาก็ยังฝ่ามาได้นะ จะหาทางออกไงให้เขาครับ นะลองช่วยกันคิดครับ ผมไม่ได้พอยไปที่ค่ายเกมโดยตรงนะแต่เนี่ย community คิดว่าไงลองแชร์กันดูนะครับ เพราะงั้นแล้ว เนี่ยมันจะเป็นอนาคตต่อไปของ scene การแข่งของเราเหมือนกันว่า ถ้ายังเกิดปัญหายุบยับแบบนี้อยู่นักแข่งเขาก็แข่งของเขาไปอะไรครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาแข่งแล้วพบว่าอ้าวกูไม่ได้ไปต่อเหรอ อ้าวอยู่ดีๆคือกูแบบ กู <laughs> ไม่ได้ขึ้น Challenger เหรอ หรืออย่างเคส Falcon เนี้ยที่ท้ายที่สุดแล้วเรื่องของการแบบ prove เรื่อง owner หรือว่าแบบ สิทธิ์ของเจ้าของอะไรแบบนี้เขาไม่ผ่านใช่ไหมเรื่องของกระบวนการอะไรต่างๆไม่ผ่านแต่ท้ายสุดเนี่ยเขาได้สังกัดมาแล้วนะ อันนี้ก็เคลียร์กันเร็วอยู่ เรียงเคสที่แบบปล่อยจอยอะไรแบบนี้แบบเดอะการ์ดที่ G2 ต้องมารับช่วงจอยเนี่ยครับ มันมีต่อเนื่องแทบทุกเดือนเลยอะ ปัญหาแบบนี้ แต่คุณยังฝันต่อที่จะเป็นนักแข่งเป็นอะไรพวกนี้ได้ครับแต่ ผมบอกเลยว่า ต้องพยายามระวังในเรื่องของปัญหาแบบนี้อยู่นะครับ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันไม่ใช่คุณหรอกที่มีปัญหา แต่เป็นในเรื่องของการจัดการเองมากกว่าที่ เขาอาจจะไม่ได้มีความพร้อมอะไรกับคุณมากนัก ในการที่จะให้พื้นที่คุณได้โชว์ของ นะครับ เพราะงั้นแล้วตบบ่านะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ คุณตั้งแต่ดู Valorant แบบที่ ดูแบบขาจรทั่วไปจนถึงขั้นที่แบบ commit ใน scene แบบผมแล้วกันนะครับ จากใจของโค้ชคนหนึ่งที่ตอนนี้เลื่อนลอยอยู่นั่นแหละ เพราะงั้นละไปละ บ๊ายบาย